เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ เก้าสิบเก้า คืนในป่าสุดหลอนอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้เนี่ยยายสองบอกเลยว่าพิเศษมาก เพราะว่าภารกิจของเราคือ ช่วยเด็กน้อยทั้ง สี่ คนให้รอดจากป่ามรณะ ที่มีกวางปีศาจสุดหลอนนี้ แบบไม่ใช้อาวุธเลยสักชิ้นค่ะ ใช้แค่กับดักหมีเท่านั้น วันนี้ยายสองเล่นเป็น Blacksmith หรือว่าช่างตีเหล็กนะคะ บอกเลยว่ามีความเก๋มากๆเลยนะ จะเก๋แค่ไหนยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า มาทุกคนคะวันนี้เนี่ยความพิเศษของเราคือเดี๋ยวพี่สองจะเล่น Blacksmith นะ ซึ่งเขาเพิ่งอัปเดตมาเป็นคลาสที่แบบเราสามารถ craft ของนะในลำดับโต๊ะถัดไปได้เลยนะ โดยที่สมมติเราไม่ต้องอัปเดตเป็นโต๊ะถัดไปก่อนได้นะคะเราเราจะ skip เป็นเลเวลสองได้เลยนะ มาทุกคนอุ้ยสี่ร้อยเลยอะแพงอะโคตรแพงเลยอะอ่ะสักหน่อยละกันเนาะ skip to level สามไปเลยนะคะเลเวลสองเนี่ยก็คือเราสามารถใช้ของให้น้อยลงในการสร้างของต่างๆได้ แล้วก็เลเวลสามเนี่ยก็คือของแปรรูปที่เราได้เนี่ยมันจะได้เยอะขึ้นอ่ะทุกคนค่ะวันนี้เนี่ยเรามี challenge นะคะ เราไม่ได้มาเล่นธรรมดา เราจะทำการช่วยเด็กแบบไม่ง้ออาวุธเลยอ่ะ โดยเราจะช่วยเด็กเนี่ยใช้ trap หรือว่าอาวุธอื่นๆ ที่ไม่ใช่อาวุธยิงระยะไกลนะคะ มาดูกันว่าเราจะรอดไหม วันนี้นะคะยายสองก็มาอยู่กับพรรคพวกเพื่อนฝูงมากมายเลยอ่ะมีใครบ้างคลาส Lumberjack นะคะ มีช่างตัดไม้ มีเอ่อ Brawler นะคะ เป็นนักเลงนะคะ มียายสองเป็น Blacksmith หรือว่าช่างตีเหล็ก แล้วก็มีเอ่อคุณหมอ แล้วก็มีเอ่อเอเลี่ยนนะคะ ก็คือต่างคนเนี่ยจะต่างสายไปเลย เฮ้ยทำไมคุณมี อ๋อ คุณเป็นเป็นนักเลงแล้วคุณมีเกราะเลยเหรอคะ ไอ้รถ ฮัลโหล ฉันเป็น blacksmith ฉันมีเห็นไอ้นี่เห็นไหมค้อนถ้าสามารถย้ายของได้นะแบบบางทีของแบบว่าอุบาทว์อย่างเงี้ยฉันก็ย้ายได้ เธอเห็นไหมว่าถ้าเป็น blacksmith เนี่ยเขาสามารถสร้างเนี่ย คือนี่คือเปิดเกมมาเลยเนี่ยเขาสร้างไปให้ถึง workbench สองเลยก็คือโต๊ะ craft ขั้นสองเลยเห็นไหมเธอ ไม่ว่าจะเป็น log wall เป็นฟาร์มเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือแอบโหดอยู่นะ จริงๆ เดี๋ยวฉันจะปลูกต้นไม้ตรงนี้แล้วกันเธอ ที่จับกระต่ายเอาไว้ใช้กินเนื้ออุ้ยอันนี้แอบรสนะ มาครับ map ก่อนเลยนะทุกคน นี่ map ขนาดใหญ่ของเรา ตัวของ blacksmith เนี่ยเขาสามารถย้ายของได้เห็นไหม ปุ๊บ เราย้ายของได้เลยเธอ ไป อาหารเนี่ยมันต้องวางแบบถูกที่ถูกสุขลักษณะอนามัยนิดนึงเนาะ จะมาวางโบโบเบเบ้ไม่ได้นะคะ บอกไว้ก่อนเลย เอาของให้ฉัน เดี๋ยวฉันเป็นคนบดเองค่ะ เพราะว่าฉันอาจจะได้ของบดมากขึ้นเจ๊อัพ blacksmith เป็นเวลสามแล้วตอนนี้นะคะ เราสามารถที่จะอาจจะได้ของบดมากขึ้นด้วยงั้นก็เอามาให้ฉันซะ
ม็อกอะ
ใครปิ้งอาหารเสร็จแล้วเอาอาหารเก็บให้เข้าที่เรียบร้อยสวยงามด้วยนะ Lumberjack ฝากตัดไม้กันมาหน่อยนะจ๊ะ โหเหล็กเยอะมากเลยอะนี่แหละของจริงถูกต้องนะคะ ไฟไม่ต้องขยายเร็วค่อยๆขยายนะคะเราสร้างเราสร้างฐานให้มันมั่นคง strong ย่างเสร็จปุ๊บเราใส่นี้ให้มันเรียบร้อยเลยเนี่ยสร้างเตียงมาด้วยอ่าเข็มทิศไหมสักนิดนึงฟาร์มก็สำคัญนะใครว่าไม่สำคัญฟาร์มสำคัญมากแต่ตอนนี้ไม้สำคัญที่สุดต้องเอาไม้มาก่อน เป็นคนปะมาอุ้ยของเต็มเลยมาเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันบดให้เองถ้าพี่สองบดให้เนี่ยพี่สองจะแบบว่าได้ของเยอะขึ้นนะทุกคนหม้อหุงข้าวได้แล้วนะขอไม้เพิ่มนะไม้ขอเยอะๆเลยไม้ขอเยอะๆเลยวิธีการสร้างฟาร์มที่ปังที่สุดก็คือนี้ค่ะเดี๋ยวฉันจะสร้างให้ดู ฉันจะสร้างบริเวณใกล้ๆกับหม้อหุงข้าวนะเพราะมันจะปังมากโซะนะคะ แล้วก็สร้างทับกันไปเลย ทุกคน อุ๊ยอันนี้ทำอิริใช่มาเซโอชิเดส เอามาฉันกินคนแรกเซฉันเป็นคนสร้างหม้อหุงข้าวให้แกนะ Oh my god Oh my god I'm crying Oh my god my baby อย่าเพิ่งรีบไปช่วยเด็กนะคะเราต้องรีบสร้างบ้านของเราให้สวยงามก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปช่วยกันได้แน่นอนเธอไม่ต้องกลัว ประมาณนี้นะแล้วเราจะทำประตูอย่างนี้ เออ ทำทางเชื่อมไงไม่ใช่หรอก เดี๋ยวฉันจะลองวางกับดักแป๊บหนึ่งนะว่ามันได้ไหม ปึ๊บ แล้วถ้าฉันใช้ค้อนอะเฮ้ย เฮ้ยมันเก็บกับดักได้
เมตรุวนาคหเน เคหะวัตุมหิเข ต เต
<laughs> เหมือนเตรียมเหมือนเตรียมมาแล้ว เหมือนเตรียมมาแล้วปะหรืออะไร ปะเดี๋ยวเราจะไปช่วยเด็กค่ะ พร้อมกัน ไป เราจะไม่ใช้อาวุธเลยนะคะเราจะใช้แค่กับดักเท่านั้นถ้าเรามีแค่กับดักเท่านั้นเนี่ยอย่าเพิ่ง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  มานี่มานี่ไง โต๊ะหนึ่งแมทดูเรื่องอ่ะช่วยกันนะช่วยกันช่วยกันนะโอเคไหม ช่วยกันนะช่วยกันช่วยกันล่อมันล่อมันล่อมันเออเดี๋ยวล่อมันมา ล่อมันมาล่อมา เออล่อมันมาล่อมาล่อมาเออล่อมา ล่อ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  ล่อมาล่อมา ล่อมานะตุ๋ยล่อมาล่อมา เร็ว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  เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งปะมาสิวะอีหญิงมาสิวะ อีหญิงมาอีหญิงมึงมามึงมาอีหญิง เรียบร้อยค่ะจบได้มาแล้วกุญแจแค่นี้เลย มาค่ะกรงแรกนะคะเอ้ย ว้ายอันนี้ไม่เกี่ยวค่ะอันนี้อันนี้ตัวเผือกไออันนี้ตัวแถม โอเคเธอ Oh my god baby มึงมานี่เลยค่ะ หนีไปหนีไปหนีไป ว้าว โอ้พระเจ้า
มาแล้วเหรอ กูรอตั้งนาน
อ้าวว้าว ว้าว โอ้โอ้ติดติดติดอีเวนเราไม่ต้องใช้อาวุธเราก็สามารถที่จะแบบว่าชนะได้นะเนี่ยอ่ะเราก็เก็บแท็บกัน เก็บแท็บได้เฉพาะคนที่เล่นเป็น blacksmith เท่านั้นนะคะบอกไว้ก่อนนะ blacksmith ก็เหมือนเดิมนะคะหน้าที่ของเราคืออยู่บ้านเป็นหลัก <gasps> bitch ทำไมดีอะ set trap อีเวน set trap ลืม set trap ว้าว เออแทงมันแทงมันเออแทงมัน เด็กอีกคนนึงอยู่ไหนวะเธอไปหาเด็กกัน ว้ายมึงอย่าเพิ่งมึงมึงอย่า ให้กู set trap ก่อนอี ระวังตายระวังนั่นไงเอา trap ไม่ทันไอ้ มามึงอืม โอเคเก็บก่อน ไหนวะมันยังไม่ตายหรอว้ายตัวแม่ ตัวแม่อยู่นู่น เธอตัวแม่อยู่นู่นมาเลย มาค่ะเป็นประกันสองชั้นทุกคนค่ะเป็นประกันสองชั้นมาวาง คือโอ้โอ้ มา แกก็ลองเข้ามาดูสิ ว้ายยังไม่ได้ให้สัญญาณเลยอีเวนอ้าย ว้าย หืมจะลองดีใช่ปะ จะลองดีใช่ปะอืมลองดีก็เจอไปหนึ่งแมตช์มานี่มือมานี่ค่ะอย่าติดว้ายอย่าติดอย่าติด <laughs> กุญแจอยู่ไหนกุญแจกุญแจ คุณฉันหิวข้าวอ่ะเธอ ไปเร็วๆอีเด็กเวรอยู่ไหนแล้วเนี่ยเร็วๆถอยไป อืมไอ้หนู มึงมานี่เลยทุกคนระวังด้วยนะ มาเดี๋ยวฉันจะเก็บก่อนปึ๊บ ปึ๊บ รอเลือดแป๊บนึง เดี๋ยวฉันอ้อมไปหน้าบ้านเดี๋ยวฉันทำแถบหน้าบ้านให้ เดี๋ยวฉันทำแถบหน้าบ้านให้ โอเค มึงมานี่ค่ะมึงมานี่ค่ะ เธอ ฉันติด เธอเธอฉันติด ฉันติด แล้วทำไมมันถึงติดอย่างนั้นได้วะเธอ เธอมาปรับใหม่กันขยับหน่อยเนาะขยับนิดนึงดีไหม เราเหยียบนิดนึง ทำทางแคบๆสวัสดิ์รถอยู่ ฉันจะขยายวงตรงนี้นิดนึงนะคะขอขยายนิดนึงแล้วกันนะเจ๊ ให้มันหาฉันให้มันมาหาฉัน โอเคสวย แกดูนะ โดนปะ <laughs> วาง จะวางยังไงให้สวย ทางนี้ โอเคประมาณนี้ได้อ่ะมามามาทางไหนทางไหนทางนู้นทางนู้นทางนู้นไป let's go ทันไหมเนี่ยเมื่อนั้นมันมีหมีไม่ใช่หรอแล้วหมีมันก็จะโหดร้ายทารุณมาก ฮะ ฮะ เจ๊เจ๊เออเออเจ๊ เจ๊ เฮ้ยสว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 ย เดี๋ยวฉันล่อไปก่อนล่อไปก่อนล่อไปทางนู้นล่อไปทางนู้น สวยสวยเอ้ยแกเราทำได้ แก เอาไงดีวะ จัดการไอหมานี้ก่อนรอมันก่อนมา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 อุ้ย รอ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  สวย
A few moments later.
กระเทยอย่าทิ้งกันสิวะ ว้ายว้ายว้าย ไม่มีไฟฉาย มันมาแล้วอะ เออเอ้ยแกระวังแกระวัง มันพยายามจะเข้ามันพยายามจะโซะมาอยู่มาสิจ๊ะพระพานบุญอยู่ทำไมล่ะหนูมาสิลูกหนูมาเลยลูกมากันให้หมดนี่แหละมากันให้หมดนี่แหละมากันให้หมดมากันให้หมดนี่แหละมานี่จ้ะลูก ลูกสาวแม่มาเลยลูกลูกสาวแม่ล้มไปก่อนหนึ่งแมตช์ ลูกสาวแม่ล้มไปก่อนหนึ่งแมตช์โอเคเธอลดไหมลดมากอะแถบคือดีที่สุดอะเอาจริง ยังมีปะ ว้ายอีนี่ไม่ใช่โอ๊ย จบก็แค่นั้นแหละอย่ามั่นนะคะลูกสาว เธอเชื่อฉัน มันจะแรง เธอเชื่อฉันกลางคืนยังวะเนี่ยอย่าเพิ่งกลางคืนดิวะแกเดี๋ยวแกล่อมันมาวิ่งวิ่งผ่านตรงนี้โอเคปะ มาฉันล่อเอง มานี่สิอีหมีเวน มึงมาสิ ฮึบ เฮ้ยแป๊บนึงแกล่อมันไปก่อน เออเออกลางแถบกลางแถบกลางแถบกลางกลาง กลางกลางกลางแถบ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 เลยกลางแถบเร็วกลางแถบเร็วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ผีอูเรียเธอกลางคืนแล้วทุกคนฉันขอเวลาเก็บแถบแป๊บนึง เอาเนื้อเอาเนื้อเอาเนื้อกลับบ้านด้วยเอาเนื้อกลับบ้านด้วย ช่วยเด็ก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 แป๊บนึงเดี๋ยวจะช่วยเองช่วยเองช่วยเอง <laughs> แล้วกูจะลงทำไมมามาตามมาตามมาช่วยเด็กกันช่วยเด็กกันมึงมานี่เลยอีเวน โอเค มึง หนีก่อนหนีก่อน เอาไปช่วยโอเคช่วยได้อีกคนหนึ่งละต่อไปนะคะเราจะไปช่วยคนต่อไปเลยนะทุกคน
ข้างหน้าเองครับ ข้างหน้าข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
โอเค เดี๋ยวฉันเซตแผนแล้วฉันตรงนี้ก่อนโอเคไหม เดี๋ยวฉันเซตแผนให้มันให้มันลงมาตรงนี้นะ อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง จัดการหมายด้วยเจ๊ แกคิดเหรอว่าแกจะมาสลัดไปกับคนได้เนี่ยนางหมีบ้า แค่นี้แกก็ไม่รอดแล้วค่ะอุ๊ยผิดอันกลัวมาทำไมอันนี้งงไปหมด มาจัดการหมาก่อนโอเคพร้อมพร้อมพร้อม ล่าทีละตัวนะทีละตัวก่อนนะแก มันมาสองว่ะ แก ฉันรอฉันรอให้ฉันรอให้แกไปก่อนไปก่อน เออเออแก เธอ step เดิมเลยนะปึ๊บก่อน มาปึ๊บเดี๋ยวฉันจะล่อมันมาก่อนโอเคป่ะฉันว่ามันน่าจะมาหลายตัวแล้วเดี๋ยวฉันจะล่อมันไปแล้วแกก็ set trap ให้ฉันนะแล้วฉันจะล่อกลับมาอีกรอบหนึ่ง ถอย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  วิ set trap set trap set trap เร็วๆ set trap set trap set โอเคพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง สวยมากเซตต่อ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  นี่แหละค่ะพลังของ blacksmith เห็นยัง เห็นยังโกงมาก มาอีกตัวหนึ่ง มาแล้วนะมาแล้วนะมาแล้วนะ มาแล้ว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  Oh my god set trap set trap set ให้หน่อยเซตให้หน่อยโอเคฉันล่อมาฉันล่อมา มาสิวะอิงมาสิวะอิง ฮึบ Oh my goodness ไปค่ะ ไปค่ะ ไปเลยค่ะขาที่โหดที่สุดฉันเจอแล้ว มานี่นางบ้าอุ้ยเปิดกล่องด้วยนะเธออย่าลืม ไปค่ะ เรากองกันไว้ใกล้ๆเนี่ยเรากองกันไว้ใกล้ๆแบบนี้เข้าใจปะเออ อย่างเงี้ยคือเลิศ ไหนไปเอาหมูเอาหมี่กันมาเร็ว ไว้ ไว้ เออล่ามา ช่วยกันช่วยกัน เออโอเคโอเคไปไปไปช่วยกัน โอเคช่วยกันช่วยกันช่วยกัน Oh my god คือเป็นขาที่โกงที่สุดแล้วว่าเจ๊ ล่อมันมา ล่อมาให้คุณแม่ ว้าย ว้ายจะตายวะมามาอีกอีกอันนึงอีกอันนึง Period มือ โอเคป่ะ คาร์ด blacksmith ทุกคนฝากไว้นะอ้อมอกอ้อมใจ ลองเล่นดูได้ ฉันบอกเลยว่าเธอจะไม่ผิดหวังแน่นอน ไปชาร์จ teleport ให้หน่อยดู เธอฉันได้เนื้อ ยี่สิบ กว่าก้อนน่ะ จากการวาง trap ของ blacksmith เนี่ย มันสอุ้ยชาร์จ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 เฮีย ชาร์จแล้วชาร์จแล้ว โอ้ยแกกว่าจะวางกับดักช่วยเด็กได้ครบบอกเลยว่าเล่นเอาเหงื่อตกแบบไม่ได้ตีเหล็กจริงๆเลยค่ะ แบบนี้พิสูจน์ให้เรารู้เลยว่าไม่ต้องใช้อาวุธก็เป็นฮีโร่ได้ ถ้าชอบภารกิจสายช่วยแบบนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ และบอกว่าอยากให้ยายสองเล่นคลาสอะไรในคืนต่อไป แล้วเจอกันในป่ามรณะค่ำหน้าของ เก้าสิบเก้า Nights in the Forest นะคะ รักเด็กแต่ไม่รักผีนะ บ๊ายบาย